เริ่มต้นด้วยการตั้งคำถามที่สำคัญ ออกวันไหน การรอรับเงินเดือนของข้าราชการเป็นเรื่องสำคัญสำหรับทุกคนในประเทศไทยวันนี้ เราจะพาทุกคนไปสำรวจเกี่ยวกับการจ่ายเงินเดือนข้าราชการในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเงินบำนาญทหารและลูกจ้างมาดูว่ามีข้อมูลอะไรบ้างที่เราต้องรู้ กำหนดวันโอนเงินเดือนข้าราชการ กรมบัญชีกลางได้กำหนดวันโอนเงินเดือนข้าราชการในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ออกเป็นสองรอบ เพื่อให้ข้าราชการมีความสะดวกมากขึ้น และสามารถวางแผนการใช้จ่ายเงินได้อย่างมั่นใจ ดังนี้ โอนรอบที่หนึ่ง จ่ายเงินวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอนรอบที่สอง จ่ายเงินวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นโยบายการจ่ายเงินเดือนสองรอบต่อเดือนนี้ได้เริ่มใช้ตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยข้าราชการสามารถเลือกรับเงินในรอบที่ไหนได้ตามความสมัครใจ ซึ่งจะมีผลต่อการวางแผนการใช้จ่ายเงินของข้าราชการในทุกเดือน การเลือกรับเงินเดือนสองรอบ ข้าราชการและลูกจ้างที่สนใจในการเลือกรับเงินเดือนสองรอบต่อเดือนจะต้องแจ้งความประสงค์ของตนให้ทราบในช่วงเวลาตามที่กำหนดคือวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาคมของทุกปีที่สังกัดของข้าราชการการแจ้งความประสงค์นี้จะมีผลต่อการรับเงินเดือนในปีถัดไปหากไม่แสดงความประสงค์จะได้รับเงินเดือนในรอบที่สองเพียงครั้งเดียว เงินบำนาญข้าราชการ สำหรับผู้สูงอายุหรือผู้รับเงินบำนาญรายเดือนกรมบัญชีกลางได้กำหนดวันโอนเงินบำนาญในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นวันที่ตรงกับรอบที่หนึ่งของการจ่ายเงินเดือนข้าราชการ ดังนั้นผู้สูงอายุสามารถวางแผนการใช้จ่ายเงินได้อย่างมั่นใจ เงินเดือนทหารกองประจำการ เงินเดือนทหารกองประจำการในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังไม่ได้รับการโอนเข้าแต่กำหนดวันโอนเป็นวันศุกร์ที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นวันที่ตรงกับรอบที่สองของการจ่ายเงินเดือนข้าราชการ คำถามสำหรับคุณ คุณคิดว่าการเลือกรับเงินเดือนสองรอบต่อเดือนนี้มีประโยชน์ต่อการวางแผนการใช้จ่ายเงินของข้าราชการหรือไม่ มีข้อดีและข้อเสียอะไรบ้าง คุณเคยเลือกรับเงินเดือนในรอบไหน มีประสบการณ์ที่ดีหรือไม่ดีในการวางแผนการใช้จ่ายเงิน คุณคิดว่าการจ่ายเงินเดือนและเงินบำนาญตามวันกำหนดนี้มีความสำคัญอย่างไรต่อผู้รับเงิน เพียงแค่นี้เท่านั้นความสำคัญของการรับเงินเดือนและการวางแผนการใช้จ่ายเงินเป็นเรื่องสำคัญสำหรับทุกคนมาพูดคุยกันเพิ่มเติมในกลางคนรู้จักกันได้เลย